สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ออกบ้านครับออกเลาะมาหากินทั้งอำเภอบ้านแทนพี่น้อง มาพ้อคอกควายเพิ่นครับบรรยากาศดีดีอยู่ใต้ห่มสมสายไงเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับบ่ได้เปิดราคานะครับมาชมซื่อๆชมเกษตรกรเลี้ยงควายครับเนี่ยเพิ่นกำลังสิเลี้ยงแนวสายพัฒนา พอดีเจ้าของเราก็อยู่นี่ก็ขอโอกาสถ่ายไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งคือเก่าแล้วครับนี่ก่อนอื่นก็เข้าไปหาเจ้าของเราก่อนครับเอาหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้น้ำซื้อจากน้อยนะครับ
ครับผมชื่อปีสานะครับ อยู่บ้านหนองผักหลอด
ครับ
อำเภอบ้านแท่นนะครับ
เป็นเจ้าของควายจากตัวหน้าเนี่ย
ควายมีอยู่สองแม่นะครับมี
มีสองแม่สี่ตัว
ครับ สี่ตัว
สองโคมเนาะเพิ่นเอิ้นแม่นบ่
สองโคม ครับ
เลี้ยงมาโดนบันไดแล้วครับเลี้ยงควายนี่
มี โอ้เลี้ยงมา4 ปี 5 ปีแล้วครับ
โอ้5 ปีแล้ว
ครับ
เลี้ยงควบคู่กับอาชีพอย่างอื่นบ่ครับหรือเลี้ยงแต่ควาย
ครับก็ เฮ็ดอาชีพอย่างอื่นก็เฮ็ดนะครับปลูกอ้อยปลูกหยังก็เฮ็ดนะครับ
ครับ โอ้อันนี้เป็นงานอดิเรกเป็นอาชีพเสริมบ่เนี่ย
ครับ
คือจังได๋คืออยากเลี้ยงนั่นครับมีป่าอ้อยแล้วมันเป็นไดควายนี่
<laughs> โอ้ก็เห็นเพิ่นเลี้ยงควายมาก็ว่ามัน เป็นตาเลี้ยงน่าสนใจก็เลยเลี้ยงนำเพิ่นแหละครับ
โอ้ ครับก็เลยเลี้ยงซื้อมาเลี้ยงเลย
ครับ
เลี้ยงตัวแรกเที่ยแรกนี่เลี้ยงจากตัวนั่นเที่ยแรก
เที่ยแรกก็เลี้ยงอยู่มันบ่ให้หรอกครับมันตื่นกล้อง
ให้บ่
<laughs> ควายมันก็
ควายก็ตื่นกล้อง
ครับมัน
โอ้แม่นี่คือทรงงามเลยครับซื้ออย่างนี้แม่นี่
บ่ เอาแม่นี่ซื้อแม่บุญปลูกครับ
แม่บุญปลูก
ครับ
เริ่มพัฒนาแล้วบ่ครับนี่ความสูงเท่าไหร่ตัวนี้
150เอา135นี่แหละครับ35 36
135ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้ลูก3ตัวนะครับ
3 ตัวนี่ตีลูกเพิ่นเบิดตีไหน
ครับลูกตัว3
โอ้ตัวใหญ่ๆนั่นบ่แม่นตี
อันนั้นลูกแม่นั่นครับนะ
โอ้ลูกแม่นั่นอีก
ครับ
เบิ่งดูพี่น้องอายุได้จากปีแล้วก่อนนี่
ครับ ประมาณ7 ปีนะครับ
7 ปี
7 ปี 8 ปีนี่แหละครับย่าง
โอ้
ครับ
เรามาอยู่น้ำเจ้าแต่โดนเลยตีแม่เนี่ย
ครับผมก็ซื้อมาวงเดือน 2 เดือน
โอ้ของก็ซื้อมา
ครับผม
ได้ลูกมาเกิดน้ำเจ้านี่ตี
ซื้อมากับ มาลูกติดมานะครับ
ลูกติดในท้องคือมันตัวน้อย
มาซื้อมา ลูกมันก็
ลูกออกแล้วแม่นบ่
ครับ
โอ้ลูกออกแล้ว
เอา
ต้นนี้ซื้อมาในราคาหลายปานใดนะบอกได้ป่ะนี่
ผมซื้อมา
โอ้
10 นิดๆนี่แหละครับ
พี่น้องควายมัน
ครับ
ควายยางวนลงคง
ควายมันวน
ครับเอานะเอาตัวไม้เอาตัวไม้มาเอาตัวนี้
ครับ
โอ้บัดนี้เดี๋ยวอีแม่นี่ซื้ออย่างครับเนี่ย
แม่นี่ซื้อแม่เจิดจ้าครับเนี่ย
แม่เจิดจ้าโอ้เป็นดาวจรัสแสงที่ซื้อนี่
ครับ อันนี้แม่เจิดจ้า
แม่นี่อายุจากปีครับแม่เลย
ก็เล้าๆเดียวกันแหละครับ
โอ้อันนี้ลูกเพิ่นตินะ
อันนี้ลูกเพิ่นอันนี้ลูก
โอ้ ลูกเพิ่นนี่มีพ่อดังบ่ครับหรือพ่อพื้นบ้าน
พ่อพื้นบ้านนี่นะครับพ่อบ้านๆก็คือ
พ่อพื้นบ้านโอ้คือตัวใหญ่แต่พ่อพื้นบ้าน
ครับ
คนนะครับเบิ่งดู
แต่ว่าในท้องนี่ทับ มีลูกท้องได้ 9 เดือนแหละครับ ทับ
ใกล้สิออกแล้วว่าซั่นน่ะ
ครับ
ได้พ่อใดครับ พ่อพันธุ์ดังบ่
ไอ้ทับเบิ่มไว้ครับเนี่ย
โอ้ ได้เบิ่มหมดเลยพี่น้อง เบิ่งดูนี่ แม่ความสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
เอาคราวๆ เดียวกันแหละครับ
130 กว่าๆ นี่เนาะ
ครับ
นี่แหละครับ สายพัฒนาเพิ่นก็เริ่มจากจังซี่ล่ะแม่นบ่น่ะ
ครับ
โอ้ แต่ว่าแม่พันธุ์เราก็เบิ่งดี
ใหญ่หลาย มันก็บ่มีเงินคือเพิ่นซุ้มบ่ <laughs> ครับ
เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่ง เราเอาทับเบิ่มไว้เด้ครับ แม่พันธุ์อ่างใหญ่อยู่ แต่ว่าความสูงสูงบ่สูงปานใดเนาะน่ะเนาะ
ครับ บ่สูงปานใด เพราะ
บรรยากาศการเลี้ยงเราก็สบายๆ เด้ครับ นี่ขังไว้นี่ตลอดแม่นบ่น่ะ ฮ่มส้มสานี่
เอาไว้นี่ตลอดครับ นี่ครับ ยามนี้ก็ไปเกี่ยวหญ้าอยู่สวน
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็ง่ายแน่ เพราะว่ามันมีเฟียง คนก็เริ่ม
คนเริ่มเกี่ยวข้าวเนาะ
นะครับ ก็เลยเอา
พี่น้องเบิ่ง ควาย ควายก็แปลกตาเด้พี่น้อง บ่เคยออกกล้อง
บ่เคยเห็นกล้องจักเทื่อ
มันย่างวนลองกล้องลองกล้อง ผมก็หวาดเสียวนำเลยครับนี่ ให้สายพัฒนาเริ่มพัฒนาเนาะนะเนาะ จากเกษตรกรเลี้ยงแบบธรรมดาเนาะ
ครับ
เป็นเริ่มพัฒนาครับ ก็สิได้ควายงามควายมีราคาภายในอนาคตข้างหน้าคือเพิ่นเนาะนะเนาะ
ครับ
ได้งามก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นพี่น้อง ผู้ใดอยากเลี้ยงก็เริ่มเลี้ยงคือน้าเรานี่เด้อครับนี่
ครับ
จากความสูง 130 กว่าถึง
อยากเลี้ยงควายก็บ่
37 38
ผมคิดว่าบ่ผิดหวังหรอกครับ ก็เลี้ยงไปเนาะครับ ใจทุนๆ จักหน่อย
ครับ
<laughs> คันมัน
แต่ว่ามันเกี่ยวหญ้าแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าของเรานี่เน้นเป็นสายพัฒนาหรือว่าเป็นสายนายฮ้อยก็น้าของเจ้านี่
ผมเลี้ยงจังซี่แหละครับ ผมก็เลี้ยงไปเรื่อย ลูกมาได้ลูกผู้ลูกหยังผมก็ขายไป โอ้ ซั่นคือครับ
ลูกผู้ค่อยขาย ตัวแม่ก็เอาไว้ก่อน
เอาไว้ไปเรื่อยๆ นะครับ คันได้
ครับ เป็น
ราคาก็ขายไปซั่นแหล้วครับ
เป็นงานอดิเรกหรือเป็นอาชีพเสริมได้สบายแม่นบ่น้า ซุมื้อนี่
ครับ
คอกเราก็อยู่ทุ่งนาเด้ครับ นี่อยู่ติดบ้านเลยครับ บ่ได้อยู่ บ่ได้ส่งกลิ่นรบกวนบ้านอื่นเนาะ
ครับ
อยู่นำพึ่งพาอาศัยกันได้เลยครับ เลี้ยงแบบนี้ เบิ่งดูครับบรรยากาศเราหัวคอกเราอะ นี่แหละครับ ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อครับ อยู่บ้านหนองผักหลอด นี่ครับ แต่ว่าอีกคอกหนึ่งนั่นคนละเจ้าของเด้อพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ก็บ่ถ่ายยาวดอกพี่น้อง ถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจคือเก่าล่ะครับ ข้าอยากเลี้ยงคือเราครับ อยากเริ่มเลี้ยงจากน้อยๆ ก่อน แม่สองแม่เนาะน้าเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ